ดูผิวเจ้าของแบรนด์นะครับเพิ่งคลอดลูกสดๆเรา import มาจากโรงพยาบาล
เออเบิ้งเอาเบิ้งเอา
นี่ครับ
เบิ่งเอา
อุ้ยผิวจริงแบบดีมาก
ดูหน้าเอานี่ใกล้ๆพี่เบลสูสีนะครับ
ใช่ต้อง
นี่
เราต้องแบบมาแบบโตอินนะวันนี้
ใช่พี่
ใครที่แบบทาหน้าแบบโตอินนะทุกคนนะต้องรีบกดเลยใครไม่มั่นใจว่าเอาสีไหนดีกดไปสองสีแล้วก็คือสองสีเนี้ย
ครับผม
นี่
ผสมกันแล้วแบบสวยมาก
พอสอจีนเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้นะครับออร่ามากอ่ะก็ออร่ามากสิก็คุณเป็นญาติกันน่ะคุณมาชมกันอย่างเงี้ยอันนี้ญาติคุณนี่ญาติเจ้าของแบรนด์เนี่ย
คือหน้า ไม่อยากอะไรก็เป็นลูกค้าไม่อยาก
เออ
TikTok บอกว่าพี่เจนฝากระวังพี่ก้องให้หน่อยนะ
อันนี้เราเอาไม่อยู่ครับถ้าผมเอาพี่ก้องออกจาก TikTok ไม่ได้ผมจะเอา TikTok ออกจากพี่ก้องเอง
ไม่
โอ้ยโคตรโหด
เดี๋ยวเราขายกันแดดโซอี้เสร็จแล้วเราไปซื้อ
โคตรโหด
TikTok กัน
โอ้โห
โปรยังไงวันนี้โปรยังไง
ซื้อได้ด้วยเหรอ ครับผม
อัปโปรดีที่สุด
หนูไม่ใช่นักร้องนะพี่แต่หนูก็ร้องได้
มาเลย
เฮ้ย จ้างมาร้องเพลงคู่เหรอไม่ได้จ้างมาขายของเหรอ
เอาโปรก่อน
นั่น นานกเขาคู่จุก จุกกูดูสิมันร้องเรียกคู่มัน
เฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูบอกโปรก่อนนะพี่
เอา
พ่อมีเรื่องอะไรจะบอก
จ๊ะ
ตอนนี้
เอ้ยกูขอโปรสักทีไม่ได้เลย
ทีม TikTok เขาดมยาดมกันหมดเลยหมด เขาบอกว่าขอนะ
พี่ปกติ2หลอดหนูขาย300 บาท
ครับผม
ได้แบบว่า2หลอดเลยนะคะแต่วันนี้เอาไปเลย209 บาทในตะกร้ามีคูปองกดได้เลยจิ้มได้เลยจ้ะ
ครับผม
สองหลอดเลยนะ
2หลอด2สี2 สไตล์เลือกได้เลย
จากราคา 795,640 แสนล้าน69จักรวาลโอ้ย
โอ้ยใครก็ได้ช่วยกูทีเถอะ โอ้พี่ เอาใครมาวันนี้
มา
โอเค
จะทำยังไงกับพี่กูสองคนนี้
มาจ้า
ช่วยด้วย
นั่งหน้าเลย
ตะกร้ามายัง
มานานแล้ว
พี่จอยนั่งนู่น
ตอนนี้
ซอยซอยซอยอุ้ย
เฮ้ยเอาไม้ไปนะ
ทำไมอ่ะพี่
มันเหม็น
อันนี้ถ้าเราพูดแบบนี้เขาได้ยินป่ะ
ได้ยิน
โอเค
อ่ะท่านผู้ชมครับ
เออ
จริงจังเหรอพี่
เฮ้ยแม่งจริงจังจริงจังก็คือมันไม่ใช่แบบว่าเราจะมานั่งขายอะไรมั่วๆซั่วๆนะทุกคนเวลาแต่งหน้าจำเป็นมากๆเวลาใช้กันแดดนะทุกคนนะพี่เบลชอบสีอะไรใช่ไหมชอบสีม่วงแต่จริงๆจริงๆแล้ว คือถ้าไม่อยากให้แบบว่าบางคนไม่ชอบแบบขาวแบบขาวมากเกินอะไรเงี้ยก็คือเอาผสมกันเลย
อืม
ใช่อันนี้เป็นเนื้อสีม่วงพี่
นี่อันนี้สีชมพูนะเป็นเนื้อเบจนะคะ
ผู้จัดการ
สีม่วงจะเป็นโตอิน
อันนี้ใช้แบบว่าผสมสองสีเลยนะแล้วมันซึมเลยเว้ย
เฮ้ยแล้วมันซื้อแบบนี้มันมีปัญหาอะไรเว้ย
ไม่ มันแบบ มันซึมก็ซึมสิ
เนี่ยมันดีไงมันดีไง
โอ้ทุบสถิติเวอร์
เดี๋ยวไอ้ขอฟัง
10 วินาทีได้ไปครึ่งออเดอร์
ฟัง feedback จากชาวบ้านว่าเขาคิดยังไงกับพี่
พี่ใช้สีอะไรใช้สีแหบครับ
อ้าว
ลามกไหมไม่ได้ลามกไง
จริงๆที่ทุกคนถามว่าตัวสีม่วงอ่ะมันลอยมันขาวมาอะไรเกินไปไหม
ไม่ได้ลามกที่ตอบไม่ได้ลามก
โอเค
จริงๆมันไม่ได้ลอยขนาดนั้นนะทุกคนนะ
รู้กันเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใครที่ต้องการที่แบบว่าความหน้าไบท์ความโตอีนะคะทุกคนรีบกดตะกร้าอย่าเพิ่งถามกดตะกร้าก่อนตอนนี้เพราะว่า
กดเลย
มันเป็นไลฟ์แรกสำหรับหน้าตาของครอบครัวยอดจำปา
และมันเป็นเรา
มันเป็นไลฟ์แรกของเรา
โอ้ยกูจะทำยังไงดี
มันคือไลฟ์แรก ไม่ใช่มาตอนตลาดวายแล้วแบบทำให้เขาแบบปิดตะกร้าอะไรไปไม่ได้เราต้องมาช่วยลูกค้าเราต้องเป็นคนดีวันนี้เราต้องพูดเพราะ
ใช่ มันจะมาพูด
สงบ
ถ้ายอดข้างหลัง600,000พี่ช่วยขายของให้หนู 110 6 ล้านขายของ111
6 ล้าน
บาท1ชิ้นได้ปะ
เออฮะ
เฮ้ยต้องถามคน ต้องถามเจ้าของแบรนด์ก่อน
ไม่หนูมีของให้พี่ขายให้
มีของให้ขายอย่างเดียว
อ่ะเหรอได้
iPhone 17 Pro Max อย่างเงี้ย
แถวหน้า
อ่ะได้
โซมี่
เอาตัวโซ่
เอาคุณ
แบรนด์อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
โอ้โหปากกูเกือบแตก โซมี่ไงครีมกันแดด โอ้
แต่ว่าอันนี้สีม่วง
เท่าไหร่นะ 2 หลอดเท่าไหร่นะ
2 หลอด209 บาทตอนนี้
209 บาทครับจาก 759,000 ปีแสงบาท
โอ
อุ้ยตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้ว
้ อะไรอ่ะ
ไม่ตอนนี้ราคา
โทรศัพท์อยู่ที่ใครเนี่ยโทรศัพท์รับงานอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
พี่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วพิมพ์มาให้หน่อยค่ะ
209 บาท209 บาท
209 บาทเหรอ
209 บาท
โอ้โห
เดือนนั้นนะ
209 บาทโอเค
มีคนได้191ก็มีนะ
มันเป็นคูปอง
191ก็โทรไปเลยถ้าโทรไปแล้วถ้าเขามีปัญหาแล้วก็โทรมาคุยกับผมได้นะผมเนี่ยเคารพเขาเสมอ
ได้
อยู่หลังพี่ก้องให้หน่อย
แกอย่าเพิ่งถามอะไรเยอะรีบกดตะกร้าก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็คือราคาดีสุดตอนนี้ราคาแบบดี
โอเค
สุดตั้งแต่ปักตะกร้ามา
ไม่เคยขายราคานี้มาก่อน
ไม่มีแน่นอนตอนไม่เคยขายราคา
เนี่ย10 ล้านขายได้ยังยอดขาย10ล้านได้ยัง
ไม่ต้องคือราคาดีสุด
999บวกเลยจ้า
ก่อนหน้านี้ที่ขายไป10ล้านเนี่ยขายเท่าไหร่ จำได้ไหม
10 ล้านเลยเหรอ
เราไม่เคยขายราคานี้เลย
10 กว่าล้านแล้วจากเฉพาะเจนนะ
ปกติขายราคาแบบ220
240
ใช่220คือถูกสุดแล้ว
มีคนบอกว่าเมื่อวานเสียดายกดได้220
เหลืออีก 170,000
ใช่
มีคนได้กดได้209
กับ
บาท
จริงเหรอ
191 บาทก็มีเนี่ย199 บาทก็มีทุกคนรีบกดตะกร้าเลยเพราะตะกร้านี้ได้2ชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใจเย็นใจเย็น
ทุกคนอันนี้
อาการแบบนี้คือถ้าดังไม่ดีถ้าดังพูดปกติได้
SPF 50 PA 3บวกนะคะลูกค้ารังสี UV รังสี UV แสงไฟสีฟ้ากันได้เลยนะจ๊ะ
ใช่
เนื้อดีมากเนื้อดีมาก
ใช่หน้าไม่ drop ไม่
เนื้อดีมาก
ตอนนี้แสนแตกแล้วค่ะ
หมองนะคะ มาแล้วทุกคนมาแล้วเพราะว่าเนี่ยทุกคนกว่าพี่ก้องจะออกจากบ้านได้นะจะบอกไว้ก่อนเลย
ท่านผู้ชมครับเอาไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
อ่ะท่านผู้ชมมา
ไม่ดังไม่ดัง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เอาจริงนะ
อ่า
ท่านผู้ชมครับโซมี่เป็นครีมกันแดดที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงให้กับพี่น้องแฟนเพลงหลายๆท่านนะครับ
เราแหวกที่หมายเลย
อัครเดช เพชรโสภาใช้โซมี่ในการที่ทาเสร็จแล้วก็ขึ้นร้องเพลงทำให้หน้าไม่หยือหลายๆครั้งที่ผมไปเล่นฟุตบอลโดยเฉพาะลูกผู้ชายสุภาพบุรุษอย่างผมที่ไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศ คุณ ที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดี
อ่า ได้
ผมทาหน้าเสมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ผมทาหน้าเสมอแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลนะครับคุณต้องทำนะครับผู้ชมครับเพราะว่าแสงแดดเนี่ยไม่ว่าคุณจะดูแลผิวพรรณคุณดีแค่ไหนใช้ครีมแพงแค่ไหนไปเข้าคลินิกดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณไม่ทาครีมกันแดดคุณแย่เลยนะครับครีมกันแดดโซมี่ครีมกันแดดโซมี่สำหรับคนที่
เฮ้ย
ขอโทษด้วยนะคะขอโทษทุกคนด้วยนะคะทุกคนรีบกดตะกร้าเลยเพราะว่าวันนี้นะคะกันแดดโซมี่ก็คือวันนี้ราคาแบบน่าตกใจมาก
จริงพี่
เอาดีๆก็คือต้องกดไป2ชิ้นเลยกด2ชิ้นไปเลยเพราะว่าราคาวันนี้ ตกแค่100กว่าบาท
อ่ะพี่
ไม่ถึง100
สู้ก่อนสู้ก่อน
ตกหลอดละ104 บาทปะ
ใช่บางคนกดได้199คือ2 หลอดใช่ไหม
มา
สงสารเจ้าของแบรนด์มาก
จอยลดอีกรอบนึงพี่ให้อีก3 นาที
เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดตะกร้าให้พี่ก้องในวันนี้นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้กว่า
มันถูกกว่านี้ได้อีกว่ะ
ให้ไหม
เขาจะออกจากบ้านได้
ลดอีกได้ไหมจะให้ถ้าแกเหลือขาย199แกจะได้แค่169
อะไรนะ
เชี่ย
2 หลอด
ฮะ
support ให้
มีคูปอง ถ้าแกขาย199
ลดให้
เอางี้เดี๋ยวหนูอะลงให้แล้วมันเป็นราคา199ได้ไหม
ใช่ใช่
ก็ไม่เคยขายเลยนะ
ใช่อ๋อไม่เอา169ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ก็หนูให้คูปองไง
ไม่
ใช่
ถ้าจอยตั้ง199มันจะเหลือ169
ใช่เพราะมันมีคูปอง
ใช่หนูรู้แต่หนูไม่ไหว
เออไม่ไหวพี่เกม
ไม่ใช่
ไม่เขาไล่ลดเหลือประมาณ 210 บาท
ไม่ ใช่
โอเคถ้างั้นจะได้เหลือ199งั้นลดมาอีก10
ลดเหลือ 110 บาท
บาท
จัดไป
ถูก
ลดเพื่อจะเอาคูปองใช่ไหม
ใช่ให้ลูกค้าได้กดให้ถึง
อ่ะ ลดเพื่อที่จะเอาคูปองให้ลูกค้าได้กดแบบราคาแบบคุ้มๆทุกคนค่ะ
เขาขายครีมกันแดดอยู่มึงเอารถมาทำไม รถหมายถึงว่ารถราคาไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์มึงเอามาทำไม
เขาถามว่าชมพูม่วงต่างกันยังไง
ก็มาเตรียมขาย
อะไรนะ
ชมพูม่วงต่างจะ6 ล้านแล้ว
ชมพูม่วงทุกคนจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนใช้ทั้งสองสีแบบผสมกันไปเลยเพราะว่ามันเหมาะกับผิวของสาวไทยสาวเอเชีย
ใช่
หนูถ้าแต่งหน้าหนาหนูใช้ชมพูถ้าแต่งหน้าแบบ
แต่จริงๆสำหรับพี่อ่ะพี่ชอบม่วงอันเดียวจบ
โตอินพี่เบลลองทาที่แก้มยังไงปะ
ใช่เพราะหน้าคือเราหน้าแบบเราต้องการแบบความใสความไร้เราต้องการความออกจากบ้านที่แบบว่าคนต้องมองเฮ้ยทำไมหน้าขาวใสจังเลยจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราจะต้องบำรุงผิวหรือว่าเข้าคลินิกโน่นนี่นั่นคนเราอ่ะมันเข้าคลินิกทุกวันไม่ได้ทุกคนแต่สิ่งที่ต้องป้องกันทุกวันนั่นก็คือกันแดด
ได้
สำคัญมากๆสำคัญที่สุดคือกันแดดต้องใช้ทุกวันนะคะทุกคน
ทำให้ดูชัดๆดูหน้าผมนะครับ ดูหน้าพี่สาวสองคนนี้คือออร่ากว่าผมเยอะนะครับ
แกใช้สีม่วงเป้าใช้
เดี๋ยวผมจะทาพี่ทาให้ผมเลย
ต้องใช้สีม่วงเพราะว่าตัวสีม่วงอ่ะมันลดพวกแบบว่าผิวติดเหลืองอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าสาวไทยทุกวันนี้ถ้าใครที่ชอบแบบความโตอินนะแต่งติดเหลืองไม่ได้นะคะ
ใช่
ราคากำลังมาค่ะแป๊บนึง
ทุกคน เดี๋ยวรอคูปองนะทุกคนรอคูปองนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวสีชมพู
ราคากำลังมา
เลือกพรีเซนเตอร์ถูกคนมาก
เนี่ยนะ ทุกคนตัวสีชมพูเนี่ยจะบอกไว้เลยว่าใครที่ มีรอยแดง
อ่า
กดตะกร้าเลยตัวนี้แต่จริงว่าอยากเชียร์ให้ทุกคน
ซื้อสอง
ดูนะ
ซื้อ 2หลอด
หลอด
ดูสีหน้าผมตอนนี้นะครับ
มีสองสี อ่ะ
เอา2หลอด2สีผสมกันเลยผู้หญิง
ครับ
มีคนถามว่าแสบตาไหมเวลาเหงื่อออก
ผู้ชายทาได้
ไม่แสบตาจ้า
ราคามาแล้วค่ะ
ราคามาแล้ว
เตรียมตัวกดให้ทันถูกที่สุดที่เคยขายมา
มาแล้วจ้ะ
ไม่เคยขายเลย
จริงๆ209 บาทก็ไม่เคยขายนะ
เนี่ยผมจะทาสีชมพู
ถ้าพี่ก้องเหมาะก็คือต้องเหมาะเป็นสีชมพูเพราะว่าเนื้อครีมมันจะออกเป็นสีพีชนะคะทุกคนค่ะตัวนี้มันจะออกเป็นสีพีชอ่ะผู้ชายก็ทาได้ผู้หญิงก็ทาได้แต่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ความสวย
โอ้ยพี่ก้องหล่อนะ
อุ้ยหล่อมาก
เอาช่วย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 
อุ้ย
เจ้าช่วยช่วยช่วย
เออพูดอย่างนี้ได้
เอาว่าพี่จะมาจับ
พูดอย่างนี้ได้พูดอย่างนี้ปลอดภัย
เออ
ดู
พูดแบบนี้ดีกว่า
แต่ในสมองคิดแบบนึงนะ
อุ้ยหน้ายูไบขึ้นเลยแกทาสีอะไรอ่ะ
ม่วง
นี่ยูทาสีม่วงยังได้นะคะทุกคนค่ะ
นี่คือหน้า
ยูทาสีม่วงยังได้
นี่คือหน้าของคนที่ทาและหน้าของคนที่ยังไม่ทา
ปากยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะใส่แล้วก็ตีซะแล้ว
ถึงกับไม่ดูดปากไม่ดูดปาก
อ๋อ
อุ้ยแกกดเอาไปใช้เพราะยังไงก็ต้องได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าก็คือทานี้ก็เลิศทานี้แล้วทาลิปจบ
สุดยอดเลย
ทานี้ทาลิปจบ
จริงสองสีไปผสมกันได้เลย แต่ว่าถ้าจะเลือกสีนะคะ
กูไว้
อยู่ในช้อยให้เลือกได้เลย
สัตว์ ลามก
ครับ
นะคะ
มาเคโตโยโยทางเพศ
มี choice ที่อยู่ในตะกร้าด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเชียร์กด 2สีไปเลยค่ะ
เอาเทียบสีหน้า
เฮ้ย
สาวๆค่ะกด 2สีไปเลย
เทียบสีหน้าเทียบสี หลังจากทาเสร็จทุกคนครับเทียบสีหน้าครับ
อุ้ย
เห็นปะ
หล่อมากเห็นปะเห็นความแตกต่างไหม
อีก 1
Fake news
อ่ะ
นาที1นาทีสุดท้าย
เห็นความแตกต่างไหม ไอ้ยิวก็แค่เด็กกว่าพี่ก้องก็แค่แก่กว่าแค่นั้นเองไม่มีอะไรแตก
นะเห็นไหม
เป็นไงล่ะ
ต่าง ไปกว่านี้
ตัวเองสู้บ้างสินั่งเงียบอยู่ทำไมล่ะ
พี่ก้องดู
กำลังนั่งลุ้นอยู่
ก็พี่ก้องดูป่วยมาก
อย่าไปสังเกตปากดิ
เอ้ย เอาข้อมูลมา
ถ้าทากันแดดแล้วมันโดนปากต้องทาลิปสติกด้วย
6 ล้าน
ต้องทาลิปสติก
6 ล้าน ล้านเฮ้ย6 ล้านแล้ว
ถ้า6 ล้านทำไงอ่ะ
โอ้เอาแครอทมาฝาก อ่ะอย่าพูดนะกี
แบบนี้ก็ดี
นั่นน่ะ
มีข่าวดีมาบอกมีข่าวดีมาบอก
โซบี้มันไม่แพง ว่า
เราจะขายมอเตอร์ไซค์คันละ111 บาทค่ะ
ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่า6 ไง
6 ล้าน
อยู่เลย
ก็คือปล่อยตอนนี้
กดกันแดดได้จนกว่าจะมีคนได้มอเตอร์ไซค์111 บาท
อุ้ย6 ล้าน 6แล้วอะ
ไปไปไป
ไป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 มอเตอร์ไซค์
ใครไม่กดแชร์ห้ามซื้อนะจ๊ะ
กดแชร์ด่วนๆทุกคนค่ะกดแชร์เลยจ้า
ใครไม่กดแชร์ห้ามกดตะกร้านะ
当希望是个这个事。
อุ้ยมีคนได้ราคา111 บาท
เอาเดียวดิรถแรง
ขึ้นตะกร้ามารอเลยนะ
ใช่
อ๋อตะกร้านี้โอ้
เด็กๆ
ก็ว่าจะช็อกเพราะเมื่อกี้ราคานี้ไม่
ลูกค้ากดกันแดดไปเลยรัวๆนะคะค้าสีได้เลย
ใช่มีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่าสงสารเจ้าของแบรนด์มาก
ถ้าเกิดคุณไม่กดกันแดดนะคุณเจอผม1-1
วิธีที่จะได้ลดนี่ก็คือ
กดตะกร้า
กดตะกร้าแล้วก็กดแชร์แค่นี้หรอ
ว้าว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 
ใช่
แค่นี้เลย
อย่าลืมนะคะ1ออเดอร์เอาไปลุ้นบ้านได้1 สิทธิ์นะ
บางคนเลือกที่จะไปกดสิวแทนที่จะกดออเดอร์ ในช่วงที่เขาจัดการกันแล้วก็สุดท้ายแล้วก็หน้าช้ำเสร็จปั๊บนั่นก็ต้องไปซื้อครีมกันแดด
ได้ช่วงขาย เออ
อันดับแรกกดแชร์ก่อนนะคะมอเตอร์ไซค์คันนี้เราจะขายแค่111 บาทนะคะ
111 บาท 111บาท 110 บาท
111 บาทพร้อมกดแชร์ เตรียมพร้อม ทุกคนเตรียมพร้อม ระหว่างนี้ก็กดกันแดดไปด้วยนะคะสาวๆ
ทุกคนครับยอดของกันแดดวิ่งเหมือนกันแบบนักวิ่ง100
กดเลยค่ะ
เมตรครับผม
แกรีบกดเร็วๆแกรีบกดเร็วๆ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 กดรัวๆเร็วๆกดแชร์เร็วๆ
ทุกคนราคานี้มันไม่เคยมีเลย
ราคานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นนะคะทุกคนพรุ่งนี้มันก็ไม่ได้ค่ะราคานี้ค่ะ
ใช่
ใช
เพราะว่ามันอ่ยู่แค่ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันไม่เกิน5 นาทีไปกว่านี้แล้ว
เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เจ๊งแล้ว
ตะกร้ามอเตอร์ไซค์มารออยู่แล้วกดแชร์กดแชร์
เจ้าของแบรนด์ไม่ได้เลยแล้วค่ะ
ใครได้ราคานี้ก็โคตรโชคดีนะครับอยากให้ได้ใช้
กดแชร์กดแชร์จ้า กดแชร์ค่ะสาวกดแชร์ค่ะแม่แม่ สำหรับคนที่อยากได้เท่านั้นเนาะ111 บาทด้วยทำไมตั้งราคาสวยจังวะ
ก็1 11.11
เออเลขมนุษย์ต่างดาว
ขออนุญาตนะคะพี่ชายค่ะ
ได้เลยค่ะ ทุกคนครับ SPF 50นี่ไม่ธรรมดานะผมบอกไว้ก่อนนะ
ทั้งประเทศไทย
11
มอเตอร์ไซค์111 บาท กดแชร์ก่อนเลยนะคะ
เออหน้ายูมันไป
เขาดาวเลยนะ
เอาได้เลยค่ะ
ทุกๆ1 ล้านบาทเราจะขายของแค่111 บาทนะคะ
กดแชร์ด้วยนะกดแชร์ด้วยนะ
แชร์ไปครับแชร์ไป
เนี่ยคอหักอ่ะ ไหนอย่างนี้คอ
ระหว่างกดแชร์กดซื้อกันแดดด้วยนะ
เขาดาว3 นาที
มาได้
3 นาทีนี้กดกันแดดรอ
ป้าน้อยขึ้นตะกร้าตัวต่อไปเลยรอไว้เลยนะ
เหลือเวลาอีก40 วินาทีสุดท้ายในการกดราคานี้
เขาดาว
กันแดดโซมี่กันแดดพี่โพสอจีน
อย่าลืมกดแชร์นะคะอย่าลืมกดแชร์นะ
หากคุณไม่กดวันนี้
ต้องกดแชร์ด้วย กันแดดราคาดีกว่านี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าราคานี้จะอยู่อีกแค่ไม่เกิน
ของโซมี่ของโซมี่
ไม่กี่นาที กันแดดโซมี่ค่ะสาวๆค่ะ กดไปแล้วเอาไปได้
จ๋า
กดแล้วเอาไปใช้แน่นอน
คนเป็นห่วงบอกมึงไม่ค่อยยิ้ม
โซมี่โซจึ้ง
โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มจ้าน้องบูมยิ้มจ้า
มัวแต่หัวอยู่มัวแต่หัวให้พ่ออยู่
ยิ้มยิ้มน้องบูมยิ้มค่ะยิ้มสวย
หน้าบานเพ้อเวอร์
เออ
รู้เอง
ขอโทษอ่ะโอเคไป
มาค่ะมาค่ะทุกคนกดแชร์เด้อ
กดแชร์นะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์นะคะ
กดแชร์เด้อ เออกดแชร์เด้อ
กดแชร์เด้อกำลังแล้วใกล้แล้ว
กำลังละเด้อ
เขาดาวอีก1 นาทีกว่า
ตัวเองหยิบ iPad ตรงนั้นให้หน่อย
มาเด้อเขาดาวเด้อ
1 นาทีกว่าทุกคนเตรียมพร้อมนะ
1 นาทีเด้อ1นาทีเด้อ
ระหว่างนี้รีบกดกันแดดเลยเพราะว่า
แฟนๆครับ
เออ
ราคานี้ไม่ได้แล้วจ้ะกันแดดราคานี้ไม่ได้แล้วจ้ะ
ฝากกดกันแดดเยอะๆด้วยนะครับผมอายเขา
รีบกด รีบกดกันแดดตอนนี้
อย่าทำผมอายนะครับถ้าผมอายมาแล้วผมเมื่อครับ
ราคากันแดดก็คือวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้แบบนี้แล้วจ้ะเพราะว่าหลังจากนี้5 นาทีก็ไม่มีจากนี้แล้วจ้ะเพราะว่ากันแดดนี้รีบ
จ้ะ
จัดการให้
กดไปเลย2 หลอดคุ้มมากคุ้มมากยังไงก็ต้องเอาไปใช้ใครไม่ชอบแต่งหน้านี่คือก็เลิศทุกคนใครไม่ชอบแต่งหน้าคือก็เลิศผิวสาวไทยเอา2
เออ
สีไปผสมกันทาหน้าแล้วจบ
จ้ะ
อะไร TikTok อะไร TikTok อะไร TikTok
ออกบ้านทาแค่กันแดดพอ
โอ้ my god
ผิวใสผิววิ้งไปเลยผิวใสผิววิ้งผิวจบ
เขาเรียกว่านิ้วเสียงจริง
1 นาทีสุดท้ายค่ะ
1 นาทีสุดท้ายอย่าลืมกดแชร์นะ
จ้
ครับ
1 นาที
า
รีบกดแชร์แล้วรีบกดยา
สุดท้าย
มอเตอร์ไซค์ 111 บาท
ทาชิขา
มอเตอร์ไซค์111 บาท
ก็ร้องเพลงเลย
เตรียมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ย
ใครจะได้เนี่ย
อ่ะ บอ
ใครจะได้เนี่ย เตรียมพร้อมนะคะ
ตอนนี้กันแดดขายได้จะ 600,000แล้วนะคะ
มาค่ะ
25 วิสุดท้ายค่ะ
เย้
25 วิสุดท้าย
25 วิสุดท้ายค่ะ
รีบกดกันแดดราคาตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ
โอ้คนเท่เนี่ย
รีบกดเลยรีบกดเลยด่วนๆด่วนๆเร็วๆอย่าเพิ่งถามนะเตรียมพร้อมนะอย่าลืมกดแชร์นะ
เออ
ฝากกดติดตามช่องพลอยกับเบลด้วยนะครับเป็นช่องไอ้
อย่าลืมกดแชร์นะ
เรารีบเป็นคำบัง
3
3 2 1มอเตอร์ไซค์111 บาท ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ หมดค่ะโซเอาค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคกันแดดโซมี่ยังไงคะคุณขอบคุณค่ะ จะยังไง
ไม่ บอกว่าอะไร
จะลดอีกเหรอ ไม่ลดแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวจะหาว่าเราของเราไม่เจ๋งพอนะครับ
ราคานี่แบบ
ท่านผู้ชมครับไม่จำเป็นต้องซื้อเฉพาะแค่ตอนที่พวกเราขึ้นไลฟ์นะครับของดีคุณซื้อตอนไหนก็ได้ครับกับครีมกันแดดโซมี่ปิ๊ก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 เห็นไหมเขาไม่เอาจริง
ละ
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่บ้านมึงนะกูเอาแล้ว โคตรแรงเอาเละคนอย่างกู
โอเค กันแดดให้อีก300บ้านสุดท้าย
เย้
300บ้านสุดท้าย
ทุกคน
ทุกคนต่อเวลาบาดเจ็บ
ก็คือราคานี้เลย
300บ้านสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวยาสีฟันมารอแล้ว
จ้ะ
ว้าว
แล้วคือราคานี้เลย ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วเพราะเจ้าของแบรนด์ลดกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะเท่านี้ก็คือแทบจะไม่ได้อะไรแล้วแต่ว่าวันนี้มาเปิดการมองเห็นทุกคนได้เห็นกัน คือ ต้องบอกว่ากันแดดเนี้ยเขาเคยทำยอดขายก็คือ1วัน10
โอ้ย
ล้านทุกคน แล้ว
กันแดดไล่ร้อยบ้านสุดท้ายค่ะ
100บ้านสุดท้าย100บ้านสุดท้ายทุกคนรีบกดเลยราคานี้ไม่มีแล้ว
จ้า
หลังจากนี้ราคานี้ไม่มีแล้ว
สู้ไหมสู้ไหม
ไม่ต้องไปรอกด
ฮะ
11.11 ค่ะทุกคนค่ะ
มอไซค์ได้จังหวัดไหนคะแอดมินเช็คหน่อย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
111 บาท
ของดีพวกคุณลองเอาไปใช้ก่อนนะครับผม
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับหน้าผมเนี่ยโตเลยนะครับผมโตพี่โตศักดิ์สิทธิ์ เป็นไงเจอกูเจอมุกนี่เข้าไป TikTok นี่ก็บอกว่าใจเย็นคุยกันพี่น้องกันอย่าทำร้ายกัน เพื่อนฝูงช่วยกันทำมาหากิน
สิ่งเดียวดิ
เจ้าของแบรนด์ได้เลยตอนนี้
ได้สิ
ได้อะไร
ได้ภาพ
ถ้าไม่ดีจริงผมไม่จับผมบอกแค่นั้นแหละ
ดีๆเยอะมาก
ถ้าไม่ดีผมไม่จับเรื่องอะไรผมจะไปจับผมโตแล้วผมไม่ใช่เด็กกระโปรงหมา
600,000 กว่าแล้ว 600,000กว่าแล้ว
นี่คืองานแรกที่รับ
คนหลายคน
เอางี้เดี๋ยวค้างตะกร้ากันแดดไว้ให้ขอยาสีฟันต่อเลยมาพี่
ไลฟ์สดด้วยนะ อ่ะ ยาสีฟันของเขาพูดเองจ้ะหนู
เอาครับ
พ่อหนุ่ม
น้อง
ขอโปรจ้ะ
คนหล่อของพี่
ใช้ไปเถอะ
เอา
ไอ้พวกฟันเหลืองๆยังไงฟันมันก็เหลืองอยู่ดีอ่ะ
184
มึงอย่าคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปได้ถ้ามึงอยากให้ฟันมึงขาวมึงต้อง
อ่า
ใช้ ซันไล
ตะกร้านี้ ตะกร้านี้ได้2หลอด ตะกร้านี้ได้2หลอด
ยาสีฟันได้แค่5 นาทีนะคะพี่ก้องทำไมต้องใช้ยาสีฟันคะ
มา
ทำไมต้องใช้
ขออันหนึ่ง
เวลาเราอ่ะไม่ว่าจะหน้าตาดีแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดว่าปากเป็นขึ้นมามันไม่ต่างอะไรกับเราเดินทางนั่งอยู่กับโถส้วม เพราะฉะนั้น
พูดไปเรื่อย
ถ้าอยากฟันขาวอ่ะให้ไปทำวีเนียร์เหมือนกูเนี่ย
โอ๊ยถ้าทำวีเนียแล้วไม่แปรงฟันปากก็เหม็น
สงสารคนจ้างว่ะ
เออ
เป็นอยู่ให้
ครับ เนี่ยอย่างบูมเนี่ย100 วันพันปีไม่แปรงฟันเนี่ยเขาทำเพื่อ
อุ้ย
เอางี้
หารายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวเขา
ในระหว่างที่กดตะกร้าร้องเพลงพี่ก้องช้าๆกลับบ้านอะไรที่ร้องกับเมียน่ะ
แก
ได้
หนึ่งเพลง
ชื่อร้องเพลงกลับบ้านธรณีกันแสง
ไม่ใช่ โออีลาเอ้ย
จังหวะนี้กำลังพูดอยู่ร้องไม่ได้หรอก
ลูกสบายดี
เอาลูกสบายดีหน่อยจ้า
ลูกสบายดี
ไว้
ขัด feel เลยคนกำลังจะขายของ ยาสีฟันผมอ่ะไม่ดีเลยผมลองใช้แล้ว เหมือนเลียไอ้ฟุตบาทอ่ะ
หลังจากนั้นมันว่าง
ขายได้ไหมแบบนี้ขายไม่ได้ใช่ไหมลองทำแบบนี้ดู
อ่ะลองดู
โอเคไหม
ได้เลย เดี๋ยวหลังจากนี้เจอพี่เอ๊ะก่อนที่จะเจอพี่เบลล่านะคะ
โอเคค่ะ โอเค
เนาะ
ไม่ใช่คนเดียวกันค่ะ แต่คนเราต้องไปคนเดียวกัน
ที่ผมแปรงฟันไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่ปากไม่เคยหอมที่ผมแปรงฟันก็เพราะว่าผมทำมันทุกอย่างก็เพื่อเงินเพื่อเงิ
แกรู้ไหมว่าเป็นตะกร้าอันดับหนึ่ง ยอดขายอันดับหนึ่ง TikTok เอ อ เฉยเลย
น เอาไปซื้ออาหารมา
ตะกร้าพี่เอ๊ะก่อน พี่เอ๊ะจีรากร
ที่ผมแปรงฟันไม่ใช่ว่าผมนั้นเป็นทาสอะไรมาไม่ว่าฟันคุณนั้นจะเหลืองจะเขียวจะยังไงผมบอกไว้เลยว่าคุณไม่ต้องการไม่ต้องซื้อถ้าเกิดว่าฟันคุณเหลืองยังไงก็เหลืองอยู่ดีเอาฟันคุณไปแปรงมันก็ทำให้ฟันสะอาดขึ้นนิดหน่อยก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้น ยี่ห้ออื่นก็ดีแต่ว่าอย่างนี้อยากซื้อยี่ห้อนี้ก็แล้วแต่ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะ อันนี้ขายได้ไหมปกติเวลาเล่นอย่างเงี้ย
ได้
รอโอเค
ยอดดีเลยแหละ
ขอเพราะสักให้น้องสักเพลงได้ไหมพี่
ได้เพื่อน้องเจนนี่ชื่อเพลงว่าผัวเธอเป็นผัวฉันมา ทุกแม้ทุกครั้งที่เห็นยิวมันออกจากบ้านเพราะว่ายิวนั้นมันเป็นคนที่ชอบเดินทางไปหาพี่มันไม่ได้ไปทีเดียวมันไปหลายครั้งทุกครั้งที่ลุงก็รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่บ้านมันก็ไปบ้านพี่แหละไอ้ยิวอ่ะเป็นอย่างที่บอกไว้ทุกคนครับยาสีฟันมันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ฟันของคุณไม่ใช่ว่าฟันเหลืองอย่างกะขี้แล้วซื้อยาสีฟันไปแปรงทีเดียวแล้วให้มันขาวมันไม่มีทางหรอกครับผมจะบ้าหรือเปล่าคนเราถ้าเกิดว่าฟันจะขาวมึงก็ต้องดูแลตั้งแต่เกิดสิบางคนแม่งแดกทุกที่ตัวแดนแล้วมึงไปแปรงฟันทีเดียวแล้วมึงคิดว่าฟันมึงขาวเพราะยาสีฟันมึงเป็นไปไม่ได้หรอกมึงต้องไปหาหมอ
เพลงพี่เอ๊ะ
ไม่ใช่ว่าผมจะพูดเล่นผมบอกไปเลยตรงๆซื้อยาสีฟันไปนะเว้ยยาสีฟันนะเว้ยไม่ใช่ที่ขูดหินปูนมึงบ้าหรือเปล่า อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อโตกันแล้วไม่ใช่เด็ก
อ้าว อ้าว
ไม่ได้โอเค
อ้าวกูเกลียดอีบูมมากเลย
บางคนเอาครีมกันแดดไปสีฟันมันทำได้ไหมมันไม่ได้โซมี่มันต้องทาหน้าไม่ใช่ว่าฟันขาวแล้วหน้าแหลมเหมือนกันกับที่มีหม้อมันก็ไม่ได้ แม้ถึงว่าแม้มันแลกัน ขอโทษครับพี่ครับขอโทษครับ
1 นาทีสุดท้ายที่พี่ก้องจะมีชีวิตเหลืออยู่ฮะ
โซมี่โซมี่ ถ้าเกิดว่าหน้าไม่ดีผมไม่เคยคิดหรอกที่จะเอามาถ้าเกิดว่าของไม่ดีผมไม่คิดหรอกที่เอามาทาหน้ากว่าจะสร้างชื่อเสียงขึ้นมาไม่ใช่ว่าจะมาแลกเงินไม่กี่บาท2 บาททุกคนบอกไว้เลยถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงโซมี่และก็นี่เลยมันกูขายยี่ห้ออย่างวะ
ก้องห้วยไร่ก้องห้วยไร่
ก็ไม่ได้อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงแล้วจะมาบอกทำไมบอกไปถ้าเกิดว่าเสียหน้าเสียแต่ถ้าเกิดว่าทำอะไรออกไปแล้วคนไม่ค่อยสนใจแล้วคนไม่เชื่อฟังแล้วคุณจะทำยังไงทุกวันนี้อยู่เพราะอะไรเพราะอยู่ที่ความเชื่อเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าใครอยากที่จะป้องกันแดดก็ต้องโซมี่ถ้าเกิดว่าใครอยากสีฟันก็ต้องยาสีฟันก้องห้วยไร่หมดเวลาอ่ะพอพี่เอ๊ะมาเถอะไปผมเหนื่อยแล้ว มาพอเลย หนึ่งหนึ่งกับกูได้
เดี๋ยว พี่เอ๊ะเข้าก่อนแล้วพี่ต้องมากับพี่เบลล่าอีก
เอา ไปนั่งหายใจก่อนหายใจก่อน
ไปพักก่อนพี่ TikTok ลุกขึ้นกันเป็นแถวเลยนะคะ
กูบอกเลยกูไม่ได้เครียดเท่าไหร่คนเครียดอยู่ฝั่งนี้
TikTok Thailand ดูหน้าเขาด้วย พี่เอ๊ะเอาเพลงอะไรดีคะ
เอาเพลงโซมี่โซมี่แม้ถึงโซมี่ไม่มีเวลาเพียงไหนเนี่ยคุณเอายาสีฟันนี่ผสมกับครีมกันแดดเสร็จปั๊บแล้วคุณก็เล่นเหมือนของเงินน้อยก็ได้เลยขอแค่ซื้อไปก่อนนะ
ร้องไป
ซื้อไปก่อนอยากจะทำอะไรทำเลยโตแล้วไม่ใช่เด็ก
ช่วย ช่วยกูด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออไปได้แล้วไปได้แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวพี่มา
ขอตั้งใจร้องแบบจริงจังเพลงเดียว
เอา
พี่ขอร้องเพลงเดียวพี่ออกเลย
เอา
อ่ะ
ให้ 3 วิ3
ท่านผู้ชมครับ
วิ
ฝากโซมี่ไว้ในดวงใจของท่านฝากยาสีฟันก้องห้วยไร่ไว้ในดวงใจของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดอยู่ที่ว่าท่านจะเลือกของใครทุกแบรนด์เขาทำมามันดีหมดเราไม่ได้บอกว่าแบรนด์เราดีที่สุดแต่แบรนด์เราซื้อเถอะเนาะเพราะว่าเราจะได้มีเงินเอาไปซื้อ
เอา
ของไร้สาระอย่างผมเนี่ยผมก็เอาไปซื้อเบียร์กิน ถ้าท่านไม่ซื้อยาสีฟันผมไม่ซื้อครีมกันแดดผมและผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเหล้ากิน
ขอบคุณพี่เดี๋ยวพี่เอ็กซ์
เอาโอเคผมจะตั้งใจร้องเพลง พิเศษให้กับโซมี่แล้วก็ยาสีฟันก้องห้วยไร่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนกับผลงานเพลงว่าเอาผัวไปเผาครับมา อีลีผัวไปเผาเนาะ
น่ากลัวมาก
เบิร์เวลาแล้วบ่เนี่ย
บอ
หมดแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาใหม่ให้พี่เอ็กซ์ก่อนพี่เอ็กซ์มีงาน
โอ้พี่เอ๊ะโอ้พี่ทำผมอ่ะพี่
ลาแล้วค่ะ
ไปคุมสติพี่ก้องนะพี่นะ
เดี๋ยวไปควบคุมก่อนนะ
เอาไม้ไปพี่ พี่ก็พูด
เลยนี่เดี๋ยวโกมา
ถ่ายวิดีโอหน่อยค่ะวิดีโอพี่
ร้องเลยเหรอ
พี่เข้ม ไม่มีใคร
เชิญครับพี่เชิญครับ
ถ่ายพี่เอ๊ะ
เปิดเนื้อเพลงก่อนได้ไหม
เดี๋ยวนะพี่เป็นนักร้อง
เพลงตัวเองดิ อะไรจะขนาดนั้น
โอ้ตายแล้ว สวัสดีครับ
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น้อย
เอาเธอเชื่อเลยทีเดียวไม่น่าเชื่ออยู่ดีๆสวัสดีครับผมก้องห้วยไร่
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่น้อยเรา
สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครอบครัว ของเทศกาลเจนี่ด้วยนะฮะออนจิราเกเอ็กซ์จิรากรนะครับวันนี้มากับครอบครัวยันทีนะฮะ ร้องก่อนเลยนะฮะไป แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันนี่ก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ